แปดร้อยยี่สิบสอง ธรรมมีวิตกเป็นไฉน เวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์อันสัมปยุตด้วยวิตก ในภูมิแห่งจิตมีวิตก ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร โลกุตระ เว้นวิตกเสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีวิตก ธรรมไม่มีวิตกเป็นไฉน เวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ ในภูมิแห่งจิตไม่มีวิตก ที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร และโลกุตระ วิตกรูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่มีวิตก แปดร้อยยี่สิบสาม ธรรมมีวิจารเป็นไฉน เวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ อันสัมปยุตด้วยวิจาร ในภูมิแห่งจิตมีวิจารที่เป็นกามาวจร รูปาวจร โลกุตระ เว้นวิจารเสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีวิจาร ธรรมไม่มีวิจารเป็นไฉน เวทนาขันธ์ละถึงวิญญาณขันธ์ ในภูมิแห่งจิตไม่มีวิจารที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร โลกุตระ วิจาร รูปทั้งหมด และอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่มีวิจาร